ล่ำล่ำล่ำ
หารมีส่วนสำคัญมากนะครับ
เดี๋ยวเย็นๆไอ้ายใจเย็นๆ
ทีนี้ต้องมาดูว่า
อีหยัง
ในส่วนของการทานอาหารเนี่ย
อ๋อล่ำเถอะแม่
เราที่นะครับ
เดี๋ยว งานบุญละงานสินกินทานงานบุญละงานสินกินทานเจ้าภาพในงานยิ้มแย้มแจ่มใส
ต้องการลดน้ำหนักหรือว่าดูแลรูปร่างเนี่ยนะครับน้ำหนัก ก็เกินมาตรฐานเกินเกณฑ์มาตรฐานก็ทานได้แล้วนะครับ
อิ่มบุญละอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญละอิ่มอกอิ่มใจศรัทธาเลือลายหัวใจก็ปั๊มได้จ้างหมอลำฉลองในงาน
ขอแค่ไม่มีโรคประจำตัวที่เกี่ยวเนื่องกับ เรื่องของ โรคหัวใจอย่างเดียว
เจ้าชิปะไทยอันยังอันนั้นพูดค่อย
ท่านเจ้าใด ลูกหนึ่งรัตนานงว่าสิคองคันใด ลูกสองสาวหมอลำมันกะสิหาได้ ลูกสามผู้ลูกสี่ลูกห้าคันป่าเมียมาน้องสิเอินอายผู้บ่าว
แม่นอยู่อะ แม่นอยู่อะเมื่อกี้นี้
เอาแต่ขั้นเป้า
จะให้ทานอาหารแบบเหมาะสม
เจ้าก็จะ
ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมการทานไม่ได้เปลี่ยน
เดี๋ยวแม่ไปเอาอันนั้นก่อน
เอาอย่างหนูจะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกับสีไทยคือกันเพิ่งกับสีไทยคือกัน
ประเภทอาหารเลยนะครับแต่ว่า เราจะต้องมาดูว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับ
เพราะว่าแม่กะชิมา
เราทานอาหารแบบไหน
มาลำมาพ่อนมาเต้น
อ
นะครับ
ื
อ๋อ
ถ้าทานแล้วนะ
ม
ที่
ครับทาน
หนึ่งใน
มาดัน
ผลิตภัณฑ์
นางรำ
ให้เจ้า
รีอาอย่าง
ของเราก็
บัดนี้
ที่หนึ่ง
จะมีแม่จำลองนะคะทุกคน
นะครับน้ำหนักไม่ลด
น้อง
เนาะ
สอง
อ้อเขา
ได้
สัดส่วนไม่
เขา
จริง ๆเย่
ลงเนี่ย
จุบ
เย่เย
นะครับผมจำเป็นที่จะต้องสอบ่ถามข้อมูล
แล้วน้องอ้อเขาจุบ เจ็ดหมื่นแล้ว
เฮ้ยเมื่อ
เบื้องต้น
บัดนี้
คืนฝันดีทุก
เชิงลึก
ยายก็จะมา
คน
นะครับว่า
ดันช่องเจ้า
เมื่อคืน
ต้องทาน
อ๋อ
ฝันดี
ช่องตะ
อะไร
ขอบคุณ
มี่
วันนี้ได้
ครับ
จริงๆว่าเกิดจากอะไรนะครับ
เจ็ดหมื่นเลยอ่ะเมื่อคืนฝันดีจริง
ขอหกพันแล้วกันวันนี้
ๆ
รบกวนให้ add ไลน์นะครับ
เมื่อคืนต้นอ้อฝัน
add
ตอนนี้ห้า
ว่า
ไลน์เบอร์ 0
พันเจ็ด
ตัวเองไปทะเล
8 0 3 2
ห้าพันเจ็ด
แล้ว
3 4
ร้อยเจ็ด
เจอ
8
สิบเจ็ด
คลื่นทะเล
5 9 นะครับ
อีกสองร้อยกว่า
อ่าทะลมทะเล
อืม
0 8 0
จิบจิบครับ
พัดก้อนหินก้อนใหญ่
3 2 3 4 8
ๆ ขึ้น
คุณ
5 9
มาบน
อิสระ
นะครับ add ไลน์
ชายหาด
นะเขามาดัน
ไว้นะครับ
แล้วหลังจากนั้น
จน
add ไลน์ไว้
ยาย
สิ่งที่ขึ้นมาพร้อมก้อนหิน
แล้วก็
มันฮอดแล้ว
เดี๋ยวให้
ก้อนนั้นก็เป็น
แต่ว่ามันออก
พิมพ์เข้ามานะ
ปะการัง
ไปอีก
ครับพิมพ์เข้า
สีน้ำเงินซึ่ง
แล้วหนึ่งคน
มาว่าพี่สมบัตินะครับ
สวยมากต้นอ้อไม่เคยเห็นปะการังสีน้ำเงินที่สวยขนาดนี้มาก่อนในความฝันเนาะแล้วทีนี้ต้นอ้อก็เลยเดินไปก้อนหินก้อนนั้น
ทานผลิตภัณฑ์รีอาแล้วนะน้ำหนักยังไม่ลด นะครับ ผมจะ อสอบถามนะครับในส่วนของข้อมูล
พอเดินไปก้อนหินก้อนนั้นทุกคนปรากฏว่ามันจะมีเพชรนินจินดาอยู่ในก้อนหินต้นอ้อก็ไปจิ้มเอาจิ้มเอาไหม
เชิงลึกนะครับในการทานนะครับในการทานรีอา ในการ
เพ่เพ่เพ่
ดูแลนะครับดูแลรูปร่างหรือการทานอาหารในช่วงที่เรากำลังลดน้ำหนักนะครับ
เบิ้งพี่มันแม่นเบิ้งยาย
ก็จะปรับให้เหมาะสมนะครับ จะปรับให้เหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับ
กำลังฟังเราเว้าอยู่
มันอยู่น้ำกันอยู่กล่องมันยาวมันอยู่น้ำกัน
นะขอขอให้พี่สมบัติ
เออ
อยู่เม
นะครับ add ไลน์เบอร์ 0 8 0 3 2 3 4 8 5 9 นะครับพี่สมบัตินะครับ
โอ้ แล้วทีนี้ต้นอ้อก็ไปไปจิ้มเอาเนาะไปเก็บเอาเก็บเอาทุกคนอุ้ยปรากฏว่า มันงามอีหลีแล้วก็ได้
เดี๋ยวเราจะได้หาสาเหตุ
ก็เลยกลายเป็น
อีหลีก็เลย
นะครับแล้วก็
เป็นลาบ
กลายเป็นวันนี้
แก้กันได้แบบตรงจุดเนาะ
ที่ได้วันนี้
เป็นมือสันวันดี
ครับผม
เป็นมือสันวันดี อ่า มือสันวันดีได้เจ็ดหมื่นซับมือนี่พอดีกะต้นอ้อ
พรุ่งนี้ก็จะได้แปดหมื่นซับ
เสื้อหมากระแหล่งนะครับคุณมนิสา
ทูสาธุค่ะสมพรปากนะคะ
หูจักจะบ่เชื่อมากระแรง
ยินดีด้วยนะคุณกัญญารัตน์
เสื้อหมากกระแหล่ง เนาะ
อ่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เสื้อหมากกระแหล่งก็คือ
พี่อีดขอบคุณนะคะ
เชื่อคอกระเช้า
พี่อีดนะคะดีใจด้วยนะ
เสื้อคอกระเช้าที่มันมีเว้าตรงนี้
ลูกอ้อติดตามมาตลอด
แล้วก็เว้าตรงนี้
อืม
จากเยอรมนีจ้า
เออโอเค
ขอบพระคุณค่ะแม
ตกล่งใส่เสื้อมากะแหล่ง
น่ารักจังเลยนะคะ
เชื่อมากระแรงก็
แสดงว่ารู้คน
แล้วก็
คุณน้อยดวง
แรกว่าสัน
เชื่อคอ
ดีอาหารเสริม
ใช่พี่
กระเช้า
ที่ทำให้อ้วนมีไหม
ต๋อมอ่ะต้นอ้อเพิ่งรู้อ่ะ
แล้วก็กางเกงตีโป่ง
อของรีอาเองยังไม่มีนะครับแต่
พี่บอกอ่ะต้นอ้อเพิ่งรู้ซุ่มเจ้าบ่
กระโปรง
ว่า
เบื่อติ
ถ้าเราจะทาน
กระโปรง
กระโปรงตีโป่ง
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่
บ่เบื่อกินติ
เจ้าที่พาแม่ไปอีหลีที่คือคิดตัว
เจริญอาหาร นะครับ ส่วนประกอบหลักนะครับก็
คุณเพชร
เอาก็ไปอีหลีตัว
คือจะทำให้
ไปที่ไหน
เราทานข้าวได้เยอะขึ้นนะครับ
เอา
หรือทาน
เดี๋ยวว่าได้ไปขอนแก่นไปลงแม่น้ำมูลน่ะ
อาหารที่เป็นกลุ่มโปรตีนเยอะขึ้น
โอ้มันบ่แม่นทะเลอันนั้นน่ะ
นะครับ นะก็จะบำรุงให้
ไอ้กล้วยไม่มา
หืม
ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นมีกล้ามเนื้อเยอะขึ้น
ลำด้วย ต้องตัดออกจากกองมรดก
นะครับทำให้น้ำหน กเรานะครับ หรือว่า
ป้าดีใจกดให้
หน้าหนาวเรา
รูปร่างน้ำหนักตัว
ทุกคลิปคุณป้า
ต้องไปภูเขา
เราเนี่ย
ประกอบ
ก่อนได้แม่
ดู
ขอบพระคุณนะคะ คุณป้า
ดู
เอาไหน
ประกอบ คุณป้าประกอบ
ดูใหญ่ขึ้น
เชียงใหม่พอแล้ว
น่ารักมากๆนะคะที่เมตตาต้นอ้อเนาะขอบพระคุณหลาย
ก็จะมีอยู่มีอยู่แต่ว่าของผลิตภัณฑ์ยาเองยังไม่มีนะครับ
ๆเด้ อ
ผลิตภัณฑ์ยาเองก็จะมีเฉพาะ
สิไปเที่ยวทะเลปะ
มี
ในส่วน
อ่ะ
มีแต่
ของ
มามา
เชียงใหม่บ่
อาดูแลรูปร่างนะครับ
เดี๋ยวจะฝากมาสีล่ำสีล่ำสีล่ำให้ FC
นะลดมวลไขมัน
เดี๋ยวเด้อ
ฟังก่อน
นะครับหลักๆก็จะ
บ่ ไปเอาอันนั้นก่อน
ไปเอาอย่างบัดนี้
ทำให้รูปร่างเราเล็กลงนะครับ
เจ้าสิมาล่ำผู้เดียวดอกข่อยสิเมื่อป้าเด้อ
กระชับมากขึ้น นะครับ
เอาคลิปไปเอาอย่างไปเอาคลิป
เอาของ
เอาไปเอากล้อง
เออ
รอก่อน stop ไปก่อนค่ะ รอแม่ก่อนนะคะทุกคน
ข้าวไปสิได้
รอแม่ก่อน เดี๋ยวตลอดสิล่ำให้ฟังก่อนหนึ่งเนาะ
ข่อยสิไปเอาอันนั้น
เดี๋ยวหาข่อยหาเศร้ากันเด้ออา
เจ็ดห่มื่นเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ครบเจ็ดหมื่นแล้ว
ครับ
ครบเจ็ดหมื่นแล้วเรียบร้อย
ขอแสดงความยินดีนะครับกับ
ค่ะ
หมอลำคู่ขวัญตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เอาเนี่ย
ยอด sub นะครับ ยอด sub ขึ้นไปเท่าไหร่นะ
กล่องวนเนี่ย
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น sub
เจ็ดหมื่น sub แล้วปรบมือ
ค่ะ เย
ยอดเยี่ยม้นะครับขอบพระคุณ
หลังจากต้นอ้อไปทำคอนเทนต์ลำขอพรให้ FC ที่เข้ามากด sub ให้ต้นอ้อทั้ง 70,000 sub แล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ต้นอ้อก็จะลำถวายอ่ะก่อนก่อนอื่นก็คือลำถวายองค์ปู่ปาริจิต
อืม
เนาะลำถวายองค์ปู่ปาริจิต หลังจากนั้นต้นอ้อก็จะลำขอพรให้ FC ที่เข้ามากดไลค์ให้ต้นอ้อกด sub ให้ต้นอ้อทั้งหมด
ครับ
70,000 sub
ครับ
นะคะ ขอพรให้เขาประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญความอยู่เย็นเป็นสุขความร่ำรวย เออ อันนี้ต้นอ้อจะขอให้ FC นะคะ ไม่ได้ขอให้ตัวเองเด้ออันหยังอะบันนี้อันหยังอะลูกโอ้ยมัน้ถึงได้สว่างอะ
โอ
โอ้มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ
พ่อใหญ่จิม
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไป
ลำโคตรแล้ว
รับก่อนก็ได้
พ่อนทาสันว่าท่านล่ำ
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวข้อยว่าเจ้าปีนเสาไฟฟ้าลำนี่
โอ
น่าสิฮอดอยู่เดะแปดหมื่นมื้อ
ตอนนี้พี่น้ำห้นัก 90
ยเนาะเห็น
อื่นนี่
จะทานเลียได้ไหม
ว่าก็ได้ซ้ำนี่ก็ได้อยู่ดอก
อ่า น้ำหนัก 90 ทานได้ครับ เพราะว่า กลุ่มคนที่นะครับ
งานบุญละงานศิลกินทานงานบุญละงานศิลกินทานเจ้าภาพในงานยิ้มแย้มแจ่มใส
ต้องการลดน้ำหนักหรือว่าดูแลรูปร่างเนี่ยนะครับน้ำหนัก ก็เกินมาตรฐานเกินเกณฑ์มาตรฐานก็ทานได้แล้วนะ
อิ่มบุญละอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญละอิ่มอกอิ่มใจศรัทธาเลือลายหัวใจก็ปั๊มได้จ้างหมอลำฉลองในงาน
ขอแค่ไม่มีโรคประจำตัวที่เกี่ยวเนื่องกับ เรื่องของ โรคหัวใจอย่างเดียวแค่นั้นนะครับ
ศรัทธาแรงกล้าล้นเหลือศรัทธาแรงกล้าล้นเหลือเกื้อหนุนจุนเจือลงทุนลงหลาย
ส่วน ความดันนะครับไขมันในเลือดนะครับ ความดันถ้าเกิดว่าไม่สูงเกิน 180 ก็ทานได้
หมดไปละบ่ได้เสียดาย หมดไปละบ่ได้เสียดายภูมิอกภูมิใจที่ได้สานต่อกุศลมากพอเรื่องบุญสุนทา
กดตามให้แล้ว KOOHOOSOOTAR อา ขอบคุณครับคุณ กัน กัน
อ๋อมันถือ
น
นภาเนาะ
อยู่วะ
ประจังว่าบุญท่านได้ลงทุนปัจจัยหลายอันละพันอย่างพี่น้องกะ
กดติดตามให้แล้วขอบคุณครับมาดามลองสวยจังนะครับสวยมาก
ยายเฮ็ดถืออยู่บ่วะ
ลังมาโฮมตึมตึม
สวยมาก ชุดแดงวันนี้ชุดแดง
ตึมตึมผู้ตึมมาตึมตึมตึมถึกอยู่แม่
ขอบคุณค่ะนะครับ
แสนปลื้มแม่นอุ่นใจ
คุณสมบัติ add ไว้เลยนะครับ ขอสอบถามน้องนักสู้หน่อยค่ะ ผลิตภัณฑ์มาออสเตรเลียค่าส่งประมาณเท่าไหร่
หน้าตาสดใส สุขใจได้กินทานทั้งเรื่อง
ออสเตรเลียค่าส่งเท่าไหร่
ปกติก็
ก็ถ้า
ราเบิก
พัน
เป็นโปรห้า
บานสุข
พันสอง
นะครับถ้าส่ง
สำราญทวนหน้า
ถ้าส่งปกติถ้าไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับ
เจ้าภาพ
ครับ
ค่าส่งพันสองร้อยบาทเป็น EMS นะครับ
ใจบุญอบอุ่นดูแลในงาน
แล้วก็
เป็น EMS
ดูแขกเมืองตามบ้านนั้นด้วย
ถ้า EMS ก็ประมาณไม่เกินสองพันสองอ่ะ
ฮะ
เป็นกันเอ
เพิ่มอีกประมาณพันหนึ่งไม่เกินนี้
ง
ก็จะ
ขับกล่อมเสียงเพ ลง เสียงลำของลูกสาวอรัตนาดาเรามากล่อมในงานใหญ่
แจ้งนะครับจะแจ้งในส่วนของค่าจัดส่งก่อนนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก นะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนัก นะฮะเดี๋ยวคุณ
เจ้าภาพใจบุญอบอุ่น
คุณปุ๊กกี้นะครับ
รอบ
ดูแลน้ำ
นะ add
ก็โลดยังอีกหลาย
ใจ มา
add ไลน์นะ
รอบ
มอบพวงมาลัย
ครับถามแอดมินได้เลยนะครับ at
ครับ
เป็น
dr ขีด
แต่ถ้าต่าง
แรงใจห
กลางนะครับ
ประเทศก็
แล้วก็ตัว R
ักแพง
แนะนำให้สั่งเป็นสองชุดดีกว่านะ
แสดงในงานวันนี้
ครับ
ครับ เพื่อความต่อเนื่อง
แสดงในงานวันนี้เจ้าภาพใจดีมีแต่มักมวน มักมวนละมักมวนมักมวนบ่มีกวนเนอละแม่นหน้าหานบ่ต้องยานละมวนกันเต็มที่เจ้าภาพ happy มีใจเกินร้อยเทิงลำเทิงสอยเสียงโหตึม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 ผู้ตึมมาตึมตึมตึมมวนสุขสะบืมจะลืมแจ้งจะลืมแจ้ง
เอ่อชมหมอลำไปด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แดนเซอร์ก็มานู่นข้างหลัง
อเลนเซอร์
เรียบร้อยแล้ว จบหนึ่งกลอนเรียบร้อยเอาอีกบ่แม่
เอาอีกไหน เอาอีกสามก้อน
มามามาสันมาเอา
ต้นอ้อร้องเพราะ
แต่
อีกกับมา
ใช่ครับ
ธรรมดามันนะ
มามา
นะฟังไม่เบื่อฟังไม่เบื่อนะครับฟังไม่เบื่อ
ธรรมดามันนะพี่จิมี่เก้าเนาะเลขเก้านี่มัน
ฟังเมื่อไหร่ก็ม่วน
อ๋อคุณ
มัน
ย้ำนั่นเจ้าจ้อยจ้อยกันย้ำนั่นนะครับผมกดให้แล้วจ้าสุดหล่อขอบคุณ
สุภัตราตอนนี้คือต้นอ้อมาทำธุระที่เขาวงนะคะต้นอ้อมาทำธุระที่เขาวงก็เลยมาแวะเยี่ยมพี่ดัมมี่นะคะ
คุณประเคนนะครับ
เราก็เลยแวะมากินข้าวที่บ้านพี่ดัมมี่ค่ะวันนี้ค่ะคุณสุภัตรา
KOOHOOSOOTAR ช่องเดียวกันหรือเปล่าใช่ครับ KOOHOOSOOTAR ช่องเดียวกันกับคู่หูรีอาไหม
ใช่ครับ เป็นคู่โฮ
ช่องเดียวกัน
โอ้ยละพี่หมอลำจังว่าคันพี่คนฟังคันเลี้ยว
ลีอาเพิ่งเปลี่ยนเมื่อเมื่อวาน ครับผม เอา
เห็นหน้าเข้ามายิ้มเปิ้นเวินเปิ้นเวินละเปิ้นละเวินละเปิ้นเวินรัตนาลาวาสิเอิญ
เอาโลดนี่
เสานางน้องว่าสิเอิญกัวยานพี่บอกหานนานนานๆจะมาเห็นหน้าจะมาเห็นหัว เห็นตามาเห็นคิ้วคือเสียนละค่ะสาวนางเรียน อยากได้ขันมือให้อีแม่แง่ง ขันน้อยขันน้อยดองแดดองแดดองแดงดองแดดองแดดองแดงสิให้คอยแต่งเจ้า
ลุงจิ้มยังหน้าเป่าแคนนะเอวแกได้
จักแสนนอสิขายหัวแค้นแต่ง
เออเนาะ
เอวหมอแคนอ่ะ
แฟนละไปนอนสอน นอนสอนละนอนสอนนอนสอนกันกิน
เออแม่นอยู่อ่ะ
บ่เป็นสาวหมอลำมันกะสิป้อนคันละพี่นอนบ่ลักสาวหมอลำมันกะสิกอมโอ้ยหอมบ่หอมบ่หอมน้องกะสิก้ม
ดูเอว
ดมเจ้าละเข้าใส่เตียงขันเตียละตะเลียเลียง
เตียงเตี้ยงเลียเตี้ย
เตียตะเลียเลียง
นั่นไง
นอนเตียงซ้อนตาเลียง
มีลูกคู่ด้วย
นอนเตียงนั่นละเพิ่นละว่าซ้อน
อ่ะถ่ายไผถ่าย
นอนไตนั่นละเพิ่นว่าหลอนเจ้าอย่าสูงนี่อย่าสงสัยถอน
ถ่ายนกอ้อหรือถ่ายคอย
แกงบ่อนเจ้าใส่เอียนบ่ได้ผิดนั่นละแม่นผักเทียนคำ
เฮ้ยเฮ้ย
ชิปะ
เว้านั่น
เฮึบ
ไทยเอา
ละใจ
เฮึบ
หยังอัน
ผู้ใด
จ้า
นั้นไทยเอาดอกอ้อ
คันเจ้าได้
จ้า
เจ้าชิปะไทยเอาหยังอันนั้นคอย
คันเจ้าได้ ลูกหนึ่งรัตนานงว่าสิคองคันใด
เฮึบ
ลูกสองสาวหมอลำมันกะสิหาได้ ลูกสามผู้ลูกสี่ลูกห้าท่านป่าเมียมาน้องเสียเอินอายผู้บ่าวเสียเอินเสียเอินผู้บ่าวไปมาเอินละเพิ่นว่าพอห่าง
แม่นอยู่อ่ะ แม่นอยู่อ่ะเมื่อกี้นี้
ลุงจิมปลากินเบ็ด
บางคนนั่นละแม่นใส่หัวเจ้า เป็นผัวเป็น
FC บอก
ไม่สนแล้วตอนนี้
ผัวไผนอ
เอาแล้วใช่ไหมยายเอาแล้วบอก
ผัวไผนอมันจังของอ้อยมาเป็นผัวหมอลำจังน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮึบ เฮึบ จ้า
จังน้องผู้จังน้องจังน้อง จังน้องไว้ของสิได้แม่นหอมกันละสั้นแล้วพี่นะก่อนคำนี้นะไว้หนาเราคิงบางบางเอ่ยผู้เคยไทยเมืองอุบลบ่อุบลบ
บ่
่ เอาละแม่หนูฮอน
เอาบัดนี้
อ่าฝากช่องนะครับฝากช่องนะครับ
บัดนี้ให้อา
ช่อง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 
อาฝากช่อง
ช่องช่องช่อง
สวัสดีครับ
พี่ดัมมี่
ดัมมี่บัดดี้ทนายครับผม วันนี้ต้อนรับยายจำลองต้นอ้อ แล้วก็ทีมงาน VR
สวัสดีค่ะพี่ต๋องพี่การยานีค่ะ
นะครับโจ้กกอกก็มาแล้วก็ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปิดคอนเสิร์ตกันเนาะฝันแบบ
มิก้าชาแนลนะฮะ
และอีกคนหนึ่งไปใส่เจ้า
นี้คือสิเจอเนื้อคู่เอ้า
เออคนหนึ่งไปใส่คอยที่
คนไหนครับ
มันเกี่ยวกันด้วยเหรอคะคุณกิตติ
โต้น้ำแล้วจะบ่ว่าถึงข่อย
ลุงจิมลุงจิม ลืม
เอาฝันแบบนี้มันเกี่ยวกันอยู่บ่บ่แม่นฝันเห็นงูบ่จังสิ
อ๋อจิมมี่เรื่องจริงครับ
นี่
เสียชัดสายเปย์
พ่อเนื้อคู่
นี่
นี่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 ดูเสียดู
ถ้า
คุณกิตตินี่มั่ว
เสีย
เอกลักษณ์
แล้วนะฝันแบบนี้จะเจอเนื้อคู่ว่าจัน
จิมมี่สายเปย์ โอนไว
คนไว
น้องอ้อคนสวยขอบพระคุณค่ะจากสระบุรีค่ะ คุณยุทธพงศ์ขอบพระคุณค่
ลุงจิมเอางี้ไหม
โต๊ะน้ำเหรอ
ะ ขอบพระคุณคุณสมคิดค่
ก่อนหน้ารถดีไหมวันนี้
ก่อไปแล้ว
ะ ขอบพระคุณนะค
ทำคอนเทนต์
ก่อไปแล้ว
ะ ต้นอ้อขออนุญาตแจ้งให้ FC
โอเคครับฝากช่อง
ทราบโดยทั่วกันนะคะว่า
ดัมมี่บัดดี้ทนายด้วยครับ
อ่าวันนี้ต้นอ้อมาทำธุระแล้วก็มาเยี่ยมพี่ดัมมี่คือทุกที่ที่ต้นอ้อไปไม่อ่าต้นอ้อไม่ได้ตั้งใจไปทำคอนเทนต์หรอกเนาะเออเพราะฉะนั้น
โอเคนะครับ
FC อาจจะมองว่าทำไมต้นอ้อไม่ไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ
ช่องอะไรนะ
ต้นอ้อขออนุญาตบอกว่า
ดัมมี่บัดดี้ทนายครับผม
เราเป็นแบรนด์ เราจะ support ทุกๆช่องเนาะเราจะไม่เออเราจะ
เขาเรียกท่าอะไร
เอา
ไม่ไปอยู่
ลุงจิม
ถ่ายคลิปมันต้องมีแบบนี้
จุดใดจุดหนึ่งคือ
ท่า
วันนี้ต้นอ้อมาทำธุระ
ทำไมปลาไม่กินเบ็ดอ่ะ
เสียชัดสายเปย์
นะคะที่เขาวง แล้วก็มาเยี่ยมพี่
ถ้าเสียชัด
เสียชัดสายเปย์นะครับ
ดัมมี่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น FC อย่ามอง
ปลาไม่กินเบ็ดอ่ะ
FC บอกมาเม้นมานะ
อ่าว่าต้นอ้อทำไมไม่ไปตรงนั้นตรง
ถ้า
ครับถ้า
นี้เลย
ถ้าเสียชัด
ถ้าเสียชัดสายเปย์
นะคะต้นอ้อก็รักทุกช่อง support ทุกช่องนะคะทุกคนเนาะ
นะครับลุงจิมเสียชัดสองมาสั่นโอ้มี
มันไม่กินเบ็ดอ่ะ
เจอเนื้อคู่โสดแต่บ่เอาเนาะว่าซั่น
ไม่ใช่ยามันเนาะ
เอาไปฟันเนาะ
เบิดเบิดเลยติก่อนเจ้า
บ่บ่เบิด
กางเกงสีรุดประจัน
บ่เบิดแต่ว่า
อยากซื้อเขียวหนึ่งแดงหนึ่ง
เบรกไว้ก่อนเตะ
เออค่อยค่อยค่อยกักไว้ซะก่อน
อย่างนี้ใช้ได้ไหมนะครับโปรราคาเท่าไหร่
เอาสัน
ถ้าเกิดว่าเฮาล่ำเบิด
คุณชัดชนกนะครับได้ครับนะได้ครับ
ล่ำเบิดเขาบ่อยากจ้างเด้
โอ
เดี๋ยว
เฮา
add
้
ต้องอ่อยเหยื่อซะก่อน
ไลน์นะครับ add รีอาได้เลยนะครับหรือไม่ก็
จ้าแม่
เสื้อชุดแดงสามคนนะตั้งหัวข้อว่า
0 8 4 5 1 0 8 8 8 8 โทรหาแอดมินได้เลยนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
สามคนนี่
รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องคู่หูรีอาด้วยนะคร
อุ้ยมันเริ่มัเอาเลยเด้นี่มันเป็น
บ
แดงหนึ่งเขียวหนึ่งก็จะได้ทา
อีหยัง